น้องวุ่นๆเลยทางในพุ่น นี่ครับ อ๋อนี่ก็ยัง
ครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งวิธีเก็บน้ำผึ้งและบ่ให้ผึ้งถิ่มรังเนาะครับเนาะ ก็คือ จะบ่ได้เก็บเบิดครับ จะเว้นไว้ให้ผึ้งจัก 2-3 แผ่นนะ ก็คือเราจะแบ่งเอา เหลือไว้จัก3แผ่นเพื่อให้ผึ้ง ของเราบ่ได้ถิ่มรังไปไสเนาะ หลักๆของผมก็คือสำหรับผมนะ ก็จะมีอยู่2วิธีครับ วิธีแรกก็คือ เหลือไว้เนี่ยครับ คือบ่เก็บเบิด เหลือไว้ให้ผึ้งจัก 2-3 แผ่นเนาะ วิธีที่2ก็คือ จับนางพญาขังไว้เนาะ เดี๋ยวจะมาเว้าอีก คลิปหนึ่งอีก EP หนึ่งเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเว้าวิธีการ นี่ก่อน วิธีแรกก่อนนะครับเนาะ ก็คือเหลือไว้ จะบ่เก็บเบิด แต่ว่าวิธีนี้ก็
ฮ้อนเด้อ
บ่ 100% เลยครับ ให้ประมาณสัก90ไปสำหรับผม
อาบน้ำจักบาทเนาะ
อีก 5% ก็คือ เวลาเรายกไปไว้ ยกไปเก็บที่กล่อง มันอาจจะขาดเนาะ แผ่นที่เราเหลือไว้ แล้วอีก 5% ก็คืออยู่กับผึ้งครับ อยู่กับผึ้งว่าสิตัดสินใจอยู่บ่เนาะ สำหรับผมแล้วนี่
ตัวผู้หลายขนาด
มันก็โอเคเลยครับ วิธีนี้
ผึ้งตัวผู้ เกสรกระลายเพราะเกสร
ที่เคยทดลองมาเนาะ ผึ้งก็อยู่คือเก่า จนฮอดฤดูกาลหน้าก็ได้เก็บน้ำผึ้งคือเก่าเลยครับ ได้เก็บน้ำหวานคือเก่า ส่วนวิธีที่2ก็เดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะ รอติดตามครับ สำหรับกล่องนี้ก็ เข้าอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ผึ้งกล่องนี้ ก็ถือว่าหั่งใหญ่อยู่เนาะ ก็จน ก็เต็มกล่องอยู่ แต่ว่าน้ำหวานก็ บ่หลายปานใดเพราะว่า
เกสรหลายครับ
ส่วนหลายก็จะมีแต่ตัวอ่อน
ขาดบ่
เพราะว่า ผึ้งเขาอยู่ประมาณ3เดือน4เดือนนี่ก็ มีแต่ จะผลิตประชากรเนาะ คันแม่นอยู่จัก5 เดือน6 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ น้ำหวานก็จะหลายนะครับ เพราะว่า ผึ้งก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะ สะสมน้ำหวานไปเรื่อยๆแต่อันนี้ อยู่ประมาณ3 เดือน4 เดือนนี่ก็ สิได้อยู่ดอก ประมาณจัก4 ขวด5 ขวด6 ขวดขึ้นไปเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับ ก็ รับส้มไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเดี๋ยว ช่วงท้ายๆก็จะเห็นตอน ผมเว้นไว้เนาะ เบิ่งว่า เราจะเลือก แผ่นใดไว้แผ่นแบบใดไว้เนาะครับเนาะ ครับ ทั้งเกสรทั้งตัวอ่อนนี่ครับเนี่ย อันที่ปาดอยู่นี่คือ มีแต่น้ำหวานนี่ครับเนี่ย คือเขาสั่ง หัวน้ำหวานออกมาเลย ครับ สำหรับ แผ่นที่เราจะเว้นไว้เนาะ เราก็จะเลือกแผ่นที่ มี ตัวอ่อนหลายๆนะครับ ผึ้งเราจังสิอยู่ต่อเนาะ ถ้าแม่น เว้นแต่ หัวน้ำไว้ผึ้งก็บ่อยากอยู่เด้อครับ เพราะว่ามันบ่มีตัวอ่อนไว้ดูแลนะครับไว้เลี้ยงนะครับ ผึ้งก็บ่อยากอยู่ มันก็ ตัดสินใจหนีเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผึ้งคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็ได้ผลดีครับสำหรับผม แต่บางท่านเพิ่นก็เก็บเบิดนะครับเพิ่นก็บ่เหลือไว้เนาะ เพิ่นก็เก็บแล้วเพิ่นก็ปล่อยให้ผึ้ง หนีผึ้งออกไป คือ ถ้าแม่นเก็บเบิดจังซี่เนาะครับเนาะบ่ได้เหลือไว้จังซี่ ร้อยทั้งร้อยเลยครับ หนีแน่นอนครับ บ่เกิน3 มื้อ เกิดอาลาดโลด ถ้าเราเว้นไว้จังซี่เราก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ สูงอยู่เลยครับที่ผึ้งเราสิอยู่ คือเก่าเนาะผึ้งบ่ได้ถิ่มรัง ฮอดปีหน้าฤดูกาลหน้าเราก็ยังได้เก็บน้ำหวานคือเก่า แต่ว่า ก็ต้อง ระวังเด้อครับหนอนผีเสื้อมักกินเด้อ ผึ้งข้ามปีนี่มักสิมีปัญหา คือหนอนผีเสื้อนี่แหละครับกินแบบ บ่รู้เดะครับ อักกินอยู่ในกล่องพู้นเนาะ บ่เห็นเลย ก็ต้องสังเกตเอาเนาะ ของผมปีนี้ก็ โดนหลายกล่องเด้อครับ หนอนผีเสื้อทำงานเพิ่น จำหน่ายหลายกล่องอยู่ เวลา แยกรังหลายๆสิเนาะ ก็จะมีปัญหาอยู่ครับคันแม่นผึ้งแยกรังหลายๆสิแยกรังดูนะครับ หนอนผีเสื้อก็โจมตีกันเรียบร้อย อาณาจักรก็ล่มสลายไป จำหน่ายกล่องนั้น บ่เหลือหยังบ่ได้หยังเลยแหละครับ ก็ต้อง มันสังเกตเอาครับ มันก็ เบิ่งยากเนาะแนวบ่เห็น มดแดงก็ยังว่าเห็นอยู่อันนี้หนอนผีเสื้อยังอยู่ในมันบ่เห็น มันก็ เบิ่งยากคือว่านั่นล่ะคืออยู่ในพุ่น นี่นะครับ คือ วิธีเก็บ น้ำผึ้งแล้วบ่ให้ผึ้งหนีเนาะสำหรับผมนะครับนี่ ท่านอื่นผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้บ่ ผมก็จะเว้นไว้แบบนี้แหละครับนี่ครับ ก็จะเหลือไว้แบบนี้เลยครับ กล่องนี้ สำหรับกล่องนี้ก็ยังอยู่คือเก่าเลยครับเนี่ย ก็ยังบ่หนีเนาะก็ ติดตาม ผลไปเรื่อยๆเบิ่ง จะฮอด ฤดูกาลหน้าบ่หรือว่าหนอนผีเสื้อสิทำงานเพิ่น นี่ครับ เอา สำหรับ คลิปนี้ก็จะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเบิ่งไว้พอเป็นแนวทางครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็
งานที่ได้ <coughs> บ่หลาย
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ทางไหน
เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ประมาณจัก
สำหรับคลิปนี้ก็
4 ขวด5 ขวด ประมาณนี้โอเคครับ
จะฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ